ครับ เมื่อนี้ผมสิมาตัดแต่งกิ่ง ต้นยางนาครับ อายุปีก็กลัวครับ สิมาตัดแต่งกิ่งออกว่า เป็น ต้นยางนาใน ป่ายูคานะครับที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับนี่ผมก็สิมาตัด แต่งกิ่งหน่อยมันออก นี่นะครับ ครับ แต่งกิ่งไว้ให้ต้นมันสวย จะหลุดนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเบื้องต้นต่อไปนะครับ ต้นต่อไปนะครับ ตัดตรงนี้ออกครับให้มันเหลือ นะครับ ผมจะบ่ขึ้นไปสูงนะครับค่อยเล่มไปนะครับ ค่อยแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เอาไว้ก้อนครับ จะแต่งไปทุกๆปีนะครับ นี่นะครับ ต้นใดมันอ่า ต้นสวยแล้วว่าถ้ามีงามมันก็สิบ่แต่งนะครับ ต้นนี้ อันนี้แต่งก็น้อยนึง นี่ เพื่อเครือไม้นี่ตัดออกนะครับ ไปเป็น ต้นยางนาที่อยู่ในป่ายูคานะครับที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับ เนี่ย ต้นใดที่บ่ทันได้สูงผมก็สิบ่แต่งนะครับผมสิแต่ง ค่อยเล่มไป เนี่ย เดี๋ยวมันอายุหลายขึ้นจะก็ค่อยแต่งไปเรื่อยนะครับ ต้นน้อยก็มี เนี่ย ที่เอาทางล่างนี่ออกนะครับ นะ เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อน ไว้แต่งไปนะครับ เพิ่งปีกว่าเองนะครับ แต่งออกเลยครับ อ่าที่ต้นสวยนะครับ มันจิตตรงสวยครับบานี่ เนี่ย ต้นนี้ก็ที่เอาเฉพาะข้างล่างออก ข้างบนนี่ก็ที่เอาไว้ก้อนนะครับ อ่าตัดไป ออกไป อ่า นี่ครับ ตรงสวยแล้วครับ ต้นจะท่วมหัวแล้วนะครับ นี่นะเพื่อน ท่วมหัวแล้วนะครับต้นยางนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ ต้นที่มันสมบูรณ์มันก็ใหญ่นะครับ บ่มีระบบน้ำนะครับ นี่ครับต้นน้อยๆก็มีนี่เห็นไหมครับปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกัน ปลูกตั้งแต่เบี้ย สามสิบเซนหนึ่งนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ แต่งครับ อันนี้มันเป็นงามเนี่ยผมตัดออกเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ปลูกพร้อมกันนะครับต้นงามกับงามนะครับ ครับต้นนี้สวยนะครับ แต่ผมจะเอาออก เอาออกเอาออกแค่สองงานะครับ นี่เอาไว้ก่อน ไป อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ที่ว่าตัดออกเอาไว้ก่อนครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัด ตัดตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ไว้ก่อนนะครับ ค่อยตัดค่อยเลี้ยมไปนะครับต้นมันฉีดชะลูดสวย นี่ครับต้นน้อยๆเลย ต้นน้อยพวกนี้ผมสิบ่ทันตัดนะครับ นี่ที่อยู่ในป่ายูคานะครับที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว เจออีกฝนหนึ่งรับรับรองใหญ่ชะลูดนะครับ เนี่ย นะครับ ยางนาหมดเลยนะครับ สลับพยุงอยู่ทางหนึ่งนะครับจะช่วงนี้พยุงใบมันจะร่วงนะครับหนาแรง เนี่ย นี่ครับ ยางนาหมดเลยนะครับเนี่ยปลูกปลูกอยู่ในร่องยูคานะครับ เนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนที่ปลูกปลูกเลยนะครับผมว่าเพิ่งเจอสองฝนนะครับปลูกปลูกนาฝนแล้วก็ผ่านมาสองฝนแล้วนี่ฝนที่สามนี่ ผ่านแรงไปนี่ก็เจอฝนอีกผมว่า อ่า จะแตกยอดสูงชะลูดก็นี่อีกอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอ่า ไอ้ที่ผมตัดแต่งกิ่งไว้นะครับพวกที่ไม่แดงไม่ ไอ้ ที่ผมแต่งไว้ตั้งหลายปีแล้วนะครับมันติดต้นสวยป่ะ นี่เพื่อนๆ ไม่แดงที่ผมแต่งกิ่งไว้ตั้งน้อยๆนะ เนี่ยสูงเลย ต้นตรงนะครับ อยู่ในป่ายูคานะครับ เนี่ยปลูกน้ำกันกับป่ายูคานะครับ เนี่ยเพิ่งต้นขนาดนี้เองนะครับ ไม่แดงครับเนี่ย อันนี้ไม่ประดูนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไม่ประดูนี่ปลูกอยู่ข้างข้างต่อยูคาใหญ่เลยนะครับ ต่อยูคาต่อนี่นี่ สิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่ต้นประดูต้นนี้ไม่ได้ปลูกนะครับมันเกิดเอง เมล็ดมันปิวมา นี่ครับเกิดเอง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปครับ นี่ก็เป็นต้นแดงครับ นะครับ ต้นแดงสูงนะครับมันอยู่ในป่ายูคานะครับมันก็สูงแข่งกันกับยูคาเลยครับ ต่อไปนะ ยูคาสูงไม่ได้แน่นอนแหละครับ อันนี้ไม่แดงนะครับนี่ อยู่ในป่ายูคานะครับเห็นว่าข้างหลังนี่นี่แถวนี้กับป่ายูคา นี่เพื่อน ต้น ต้นเท่าขาแล้วครับ อยู่ในป่ายูคาครับ ปลูกน้ำกันเลยครับก็ป่ายูคา ไงนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็มาตัดแต่งกิ่งต้นยางนาในอยู่ในป่ายูคานะครับที่ปลูกในป่ายูคา ผมจิตตัดค่อยตัดค่อยแต่งค่อย เล่มไปทุกๆปีนะครับอันใดเป็นแต่แต่งกับแต่งผมสิบ บางคนก็สิตัดเหลือแต่ปลายได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเอาไว้เอาไว้เรื่อยๆก่อนนะ อันใดเป็นเต้าออกเขาก็จะเอาออกครับ นะ นะครับ เนี่ยอยู่ในป่าโยคะนะครับนี่มันเกิดสวยเลยนะครับ เนี่ยแม่นเหมือนเลยนะครับ ต้นยางนานะครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ยังมาแต่งไหมอะครับ อันนี้แต่งเครือแต่ง กิ่งที่อยู่ข้างล่างเอาออกไปก่อนครับ ป่ายูคานะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ ขอเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ